วัสดีค่ะ วันนี้จรัญญาสแตนเลสนะคะ จะพามาดูการติดตั้งงานที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ตอนนี้กำลังติดตั้ง hood อยู่นะคะ hood ดูดควันนะคะ ตอนนี้ทีมช่างของเราก็ติดตั้งงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะพามาชมกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็นอ่างซิงค์3หลุมนะคะ ไฮไลท์พิเศษคือตัวนี้จะเป็นบากเข้ามุมนะ เพื่อที่จะมีพื้นที่ส่วนที่เหลือเนี่ยคือใช้งานได้นะคะ ตัวที่ 2 เช่นกันค่ะ จะเป็นโต๊ะเตรียมของนะคะ มีชั้นลอยเหมือนกัน แล้วก็บากเข้ามุมเสาอย่างนี้เลยนะคะ พื้นที่ของเราก็จะมีที่ใช้งานเพิ่มเติมขึ้นตัวต่อไปก็จะเป็นเตาผสมค่ะ เตาผสมนะคะ จะเป็นเตาฝรั่ง2หัวเตาไทย3หัวนะคะ แล้วก็ hood ดูดควัน hood ดูดควันสแตนเลสมีระบบไฟให้เรียบร้อยนะคะ เปิดปิดไฟแล้วก็ เปิดปิดมอเตอร์ได้เลยค่ะ โซนนี้จะเป็นครัวร้อนค่ะ ต่อไปก็จะเป็นซิงค์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับวางแก้วล้างแก้วล้างจานนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นที่เก็บจานค่ะ ส่วนโซนนู้นนะคะ จะเป็นที่เก็บเครื่องปรุง ต่อไปก็จะเป็นโต๊ะนะคะ โต๊ะเตรียมของห้อง